วันนี้เราก็มาเจอกันในไพ่ใบที่ 11 ครับ ไพ่ใบที่ 11 ครับ ในเซตของธาตุน้ำไพ่ใบที่ 11 แต่จริงๆ การนับลำดับครับจะจบที่เลข 10 ดังนั้นไพ่ใบที่ 11 เราจะเรียกว่าเป็นไพ่ PAGE of CUPS ครับ เพจก็คือมหาดเล็กถ้าแปลตามตัว แต่ว่าในที่นี้ผมจะขอเรียกว่าเด็กถือถ้วยละกัน เด็กถือถ้วยครับ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเป็นเด็กที่น่ารักครับ ใครที่เวลาถามว่ามีลูกจะมีลูกไหมแล้วลักษณะของลูกเนี่ยลูกที่จะเกิดมาเนี่ยสมมติว่ารู้ว่าตัวเองจะมีลูกแล้วนะไปอัลตราซาวด์ดูเรียบร้อยแล้วครับให้รู้เลยว่าเด็กที่จะเกิดมาครับเป็นเด็กที่น่ารักแน่นอน เป็นเด็กที่ใครเห็นใครก็รักใครก็เอ็นดูและที่สำคัญครับเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กที่เรียนรู้อะไรได้เร็ว เป็นเด็กที่ฉลาดช่างอ้อนครับ ถ้าใครได้ลักษณะของลูกที่เป็น PAGE of CUPS ครับ บอกได้เลยว่าโอ้ทั้งรักทั้งหลงแน่นอนครับ ดูจากหน้าไพ่ครับ เราก็จะเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งครับ หน้าตานี่แบ๊วมาก ลักษณะของเพจครับ หรือว่าเด็กถือถ้วยเนี่ย ถ้าให้ไปเทียบกับเด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้ เด็กถือดาบครับ จะเป็นลักษณะที่เด็กที่สุดละ เป็นลักษณะที่คือเด็กจริงๆไม่ใช่เด็กที่แก่กว่าวัยหรือว่าเด็กที่ความคิดความอ่าน เกินวัยจนทำให้ดูเหมือนว่าโตกว่าวัยจริงๆแต่จริงๆความพิเศษของไพ่เด็กถือถ้วยครับเป็นไพ่ที่ซ่อนเร้นอยู่ด้านในในลักษณะของความสามารถในลักษณะของสิ่งที่เธอเป็นถ้าสังเกตดูจริงๆครับ สิ่งที่เธอนอกจากความน่ารักเนี่ยหรือว่าเสื้อสีชมพูสดใสกับชุดที่เธอใส่ดูแล้วแบบน่ารักเหมือนเด็กทั่วไปถ้าให้สังเกตในรายละเอียดครับเด็กคนนี้ครับหมวกที่เธอใส่ครับถ้าให้ดูจริงเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนหมวกแม่มดเห็นไหมครับอันนี้คือลักษณะที่หนึ่งที่อยากจะให้ดูหมวกที่ลักษณะเหมือนแม่มดครับก็แสดงว่าเด็กคนนี้ต้องมีความพิเศษที่ซ่อนไว้อยู่ด้านในเพียงแต่ว่าลักษณะพิเศษเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการที่จะดูต้องใช้การสังเกตต้องให้ผ่านในระยะเวลาช่วงหนึ่งครับถึงจะเห็นความพิเศษนี้ออกมาได้ สิ่งที่เธอเล่นครับ สิ่งที่เธอเล่นอาจจะดูเหมือนสิ่งที่เด็กทั่วไปเล่นก็คือมีตุ๊กตาหมีมีตุ๊กตาหมีเป็นตุ๊กตาถ้าเด็กทั่วไปเล่นตุ๊กตาหมีอาจจะไม่แปลกครับแต่สิ่งที่เธอเล่นมันพิเศษมากกว่านั้นสิ่งที่เธอเล่นก็คือเธอสามารถทำให้มีปลาครับออกมาจากถ้วยที่เธอถือได้ถ้วยที่เธอถือครับเป็นลักษณะของจิตวิญญาณอย่างผมบอกแล้วก็คือไพ่ถ้วยเนี่ยคือเป็นลักษณะของจิตวิญญาณดังนั้นไพ่ที่เด็กคนนี้ถือครับเด็กคนนี้สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้สื่อสารกับโอโซได้ก็คือจิตวิญญาณเก่าแก่หรือว่าจิตวิญญาณที่ดูแลเธอได้เป็นเด็กที่มีเซนส์สัมผัสพิเศษครับเธอสามารถสร้างปลาครับให้ออกมา ว่ายรอบตัวเธอครับไม่ว่าจะเป็นปลาทองเป็นปลากัดหรือว่าปลาสวยงามอะไรต่างๆก็คือสร้างมาจากจินตนาการของเธอควันที่เราเห็นออกมาหรือว่าเป็นคล้ายๆสายน้ำพุ่งออกมาจากถ้วยครับเราสังเกตว่าจะมีทั้งหมด7สีดังนั้น7สีนั่นก็คือคล้ายๆกับจักระในร่างกายของคนดังนั้นเธอหรือว่าเด็กคนนี้ครับสามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของจักระในเรื่องของสิ่งที่เป็นจิตสัมผัสที่6อะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายกว่าคนอื่นได้เข้าถึงกับคนอื่นโดยบางครั้งเธอก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับแล้วก็หลังของเธอครับเราก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ต้นใหญ่ครับต้นไม้ต้นนี้เราสังเกตถ้าดูจากต้นไม้นะก็จะเห็นเลยว่าเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่แล้วก็เป็นลักษณะที่เป็นต้นไม้โบราณเป็นต้นไม้ที่ดูไม่ได้เหมือนต้นไม้ทั่วไปเป็นต้นไม้เก่าแก่ ในความเชื่อของชาวนอร์สครับหรือว่าชาวความเชื่อของคนที่อยู่แถบสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาก็จะถือว่าต้นอิกดาซิลครับก็คือต้นที่ให้กำเนิดของความรู้ต้นไม้ที่ให้กำเนิดของชีวิตเป็นต้นไม้ที่อยู่เชื่อมต่อระหว่างโลกเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ของคนแถบยุโรปตอนเหนือครับแต่ว่าที่สำคัญแม้แต่ในบ้านเราครับหรือว่าความเชื่อแถบเอเชียเนี่ยต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ผ่านมาหลายร้อยหรือว่าผ่านมาเป็นพันปีย่อมจะมีจิตวิญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้นที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเป็นเรื่องที่รอให้การพิสูจน์ดังนั้นผู้เด็กคนนี้ครับเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้โดยที่ไม่หวั่นพรั่นพรึงอะไรเลยแล้วบนต้นไม้ครับยังมีตาข่ายดักฝันเป็นตาข่ายที่เป็นความเชื่อของชนยุโรปครับหรือว่าเป็นความเชื่อที่มาจากแถบ ละตินอเมริกาหรือว่าเป็นแถบแอฟริกาก็มีความเชื่อคล้ายๆกันก็คือเวลาเขาอยากจะให้คนที่นอนฝันดีหรือว่าไม่มีสิ่งชั่วร้ายหรือว่าวิญญาณร้ายมารบกวนเขาก็จะนิยมแขวนตาข่ายดักฝันไว้ที่หน้าประตูหรือว่าหน้าห้องนอนหรือว่าตรงที่ระเบียงหรือว่าตรงหน้าต่างก็ได้ครับเพื่อว่าป้องกันวิญญาณชั่วร้ายครับดังนั้นเด็กคนนี้ครับสามารถสื่อสารได้กับสิ่งที่มองไม่เห็นได้นอกจากเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่ใครเห็นใครก็นิยมชมชอบใครเห็นใครก็เอ็นดูใครก็อยากจะดูแลใครก็อยากจะช่วยเหลือแล้วก็เป็นเด็กที่นิสัยดีเป็นเด็กที่น่ารักด้วยนอกจากนั้นอย่างที่ว่าครับก็สิ่งที่เธอมีเนี่ย มันพิเศษมากกว่าถ้าให้เทียบกับเด็กที่เป็นเด็กในธาตุอื่นๆอันนี้ก็คือความพิเศษของเธอครับดังนั้นครับถ้าให้แปลตรงตัวเลยว่าไพ่อิทธิพลของไพ่ที่เป็นไพ่เด็กถ้วยครับเป็นไพ่ยังไงก็คือเด็กที่ว่านอนสอนง่ายครับมีมารยาทน่ารักมีสัมผัสที่6มีลางสังหรณ์แม่นแล้วก็มีพลังจิตที่เข้มแข็งครับนอกจากนั้นครับในเรื่องของวิชาชีพในเรื่องของการความคิดเนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะหรือว่าใครที่อยากทำงานทางด้านศิลปะอย่างนี้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใช่เป็นไพ่ตัวบุคคลหรือว่าถามถึงเด็กหรือว่าถามถึงบุตรเนี่ยหรือว่าคนที่มีอายุมากแล้วถ้าใครได้อิทธิพลของถ้วยที่เป็นไพ่เด็กถ้วยเนี่ยเด็กถือถ้วยเนี่ยครับอาจจะเป็นคนหน้าอ่อนก็ได้เป็นคนที่ดูน่ารักหรือว่าแม้แต่อายุมากแล้วอาจจะดูตะมุตะมิเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่พูดจาแล้วดูน่าเอ็นดูอย่างนี้ก็ได้ครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเด็กเสมอไปแล้วก็เป็นคนที่มี ความละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่มีทักษะที่ดี เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าให้มองในแง่ของการงานครับ คนที่เป็นเด็กถือถ้วยครับ ก็สามารถทำงานอะไรที่มันยากๆอ่ะหรือว่าทักษะอะไรที่มันยากๆ แต่ว่าพอไปถึงมือเธอ หรือว่าไปถึงมือคนคนนี้ครับ ก็สามารถทำให้เรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายได้ทันที จากงานที่คนอื่นมองว่ายากครับ แต่คนคนนี้สามารถทำให้มันเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ทำเสร็จแบบง่ายๆ แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย ในแง่ของการเงินครับ เป็นการเงินที่ดี การเงินที่มั่นคง ในแง่ของความรักของอิทธิพลของคนที่มีไพ่เด็กถือถ้วยครับ ก็เป็นความรักที่สำหรับคนที่บางคนเนี่ยกำลังจะเริ่มมีความรัก ถ้าไพ่ใบนี้ครับปรากฏขึ้นมาในแง่ของความรัก ถ้าคนที่ยังไม่มีคู่ครับ ก็แสดงว่าแอบเริ่มแอบจะปิ๊งปิ๊งใครบ้างละ หรือว่าไม่นานนี้หรือว่าเร็วๆนี้อาจจะเริ่มมีความรัก ก็แสดงว่าจะเริ่มเจอคนที่ถูกใจครับ ไม่ว่าจะเจอใครหรือว่าใครเข้ามาในชีวิตครับ หรือว่าเริ่มจะมองหาใครที่จะคบใครเนี่ย มักจะเจอแต่คนที่ดีครับ มักจะเจอแต่คนที่เหมาะสม เจอแต่คนที่อ่อนโยน เจอที่คนเข้าใจเข้ามา ดังนั้นในแง่อิทธิพลของเรื่องของความรักไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ ในเรื่องของสุขภาพก็เช่นกันครับ เป็นสุขภาพที่แข็งแรงดี ถ้าถามในแง่ของอาชีพครับ คนที่มีอิทธิพลของไพ่เด็กถือถ้วยก็คือคนที่เป็นศิลปินทำงานเกี่ยวกับศิลปะ อาชีพที่ต้องใช้จินตนาการสูง หรือที่สำคัญก็อาจจะเป็นอาชีพบางอย่างที่ต้องติดต่อกับจิตวิญญาณ หรือว่าติดต่อกับโอโซ หรือว่าดึงทักษะเฉพาะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับภพชาติ คนที่ระลึกชาติได้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่า สามารถดึงความรู้ทักษะอะไรในอดีตชาติเนี่ยเอามาใช้งานได้ทันที เหมือนบางคนที่เวลาไปจับงานอะไรครับ ไม่เคยทำอะไร อย่างเช่นนายกตัวอย่างเหมือนคนไม่เคยเล่นดนตรีครับ ไม่เคยอ่านโน้ตไม่อะไรเลย แต่ว่าพอไปจับกีตาร์ครับดีดต้องๆแดงๆเอาก็เป็นเพลงเฉย แล้วก็เรียนกีตาร์เรียนเครื่องดนตรีอะไรได้รวดเร็ว เพราะว่าจริงๆก็ไม่แน่ว่าในอดีตชาติที่ผ่านๆมาเขาอาจจะเป็นผู้ชำนาญการในด้านนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าเด็กที่มีอิทธิพลของ PAGE of CUPS ครับหรือว่าเด็กถือถ้วยเนี่ยก็จะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็ว เป็นคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามหรือว่างานด้านศิลปะหรือว่าจินตนาการเนี่ยค่อนข้างจะลึกซึ้งกว่าคนอื่น อันนี้ก็เป็นลักษณะคร่าวๆครับ เป็นคอนเซปต์คร่าวๆของคนที่เป็นเด็กถือถ้วย ยังไงก็ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ